เว้นบอกเขาเว้นแน่
ปันนี่เหรอ
เอาตรงนี้ค่ะไปได้ ขีดสำเนาค่ะ โอเคเซ็นตรงนี้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ หมู่ด้วย
ไม่มีเบอร์
9 เลขที่2เลยค่ะบรรทัดที่2นะคะ
เซ็นใบเดียวเซ็นใบเดียวเอกสารเก็บไว้ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะ มีที่ปั๊มไหม
ไม่ต้องลงระดับที่นะระดับที่ไม่ต้องลง
ไม่ลงค่ะไม่ลง
ให้มือแปรทางนี้ค่ะ มือแปรนะคะ
เบอร์โทรด้วยครับ เดี๋ยวดูให้นกอย่าให้เขาดักเข้าด้านโน้นยืนเข้าไว้ด้วย
ให้เขาเข้าข้างใน น่ะ เพราะว่ารถ
เขียนตัวนี้เลยเขียนอะไร เขียนรถ
ผักมานอวะ เขาได้เขานี่ละ
ยายสวัสดีค่ะ ยายถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เท่าไหร่วัน
12 บาท
12จ้ะ
โอ้นี่เสียเงิน
อันนี้เสียเงิน
ไฟฟ้าขยะนะ
ต้องมีรถประกาศไล่ประกาศไล่
จุดรับเรื่อง
ระดมกำลัง
ทำของยายก่อน
เข้าใจก็คือ
บ้านเลขที่เลย ค่ะ
9
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
3 ขวด โดย
มีนะครับขอเว้นระยะห่างหน่อยนะครับเด้อ รถก็มีครับ
ประชาชนของหมู่2ตำบลป่าไร่ค่ะ ก็เป็นลูกบ้านของผู้ใหญ่สมพรก่อเกิด วันนี้เราก็จะมาทำการคัดค้านเพื่อไม่ให้โรงงานขยะไฟฟ้านะคะเข้าในหมู่บ้านของเราตำบลของป่าไร่เพราะเราไม่อยากได้สิ่งที่มีมลภาวะเป็นพิษอะค่ะเข้ามา ในชาวตำบลป่าไร่ก็เลยมาช่วยกันคัดค้านนำเสนอโดยใช้บัตรประชาชนเข้ามาคัดค้านค่ะ
ปัญหามันเป็นยังไงบ้างครับ
ปัญหาก็คือเราไม่อยากได้สิ่งที่เป็นสิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมเข้ามาในชุมชนของเรา เพราะว่าหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านสีเขียวตำบลของเราเป็น ตำบลสีเขียวอะค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้โรงงานอุตสาหกรรมบอกเราว่าจะหางานให้ทำ เป็นโรงงานสีเขียว แต่ณมาตอนเนี้ยก็คือ มันไม่เจริญ ก็เลยจะเอาโรงงานขยะไฟฟ้าเข้ามาค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยเราก็คัดค้าน เพราะเราไม่อยากให้ลูกหลานของเรากระทบ กับอากาศที่เป็นมลพิษ
เราเริ่ม ลงรายชื่อนะครับวันที่ 4 ในเวลา 9.00 น. 9.00 น. ไปถึงอีก 10 วันนะครับ น่าจะเป็นวันที่ 13 หรือ 14 นะครับมีสามารถที่จะลงรายชื่อได้ต่อไปเรื่อยๆ
จุดประสงค์คือ
จุดประสงค์เพื่อเอาเอกสารผู้ที่คัดค้านนะครับ ไปส่งหน่วยงานต่างๆ ที่จะหาเวทีกลางที่มาจัดให้เราความคิดเห็นในชุมชนของเราครับ คือปัญหาตรงนี้มันเป็นป่าชุมชนครับ คือลักษณะการง่ายๆก็พูดง่ายๆ เอาป่าไปแล้วไปแลกขยะมันเนี่ยเขาชาวบ้านเขาไม่เห็นด้วย
แล้วอยากให้ทำยังไง
คือก็อยากให้มีหน่วยงานต่างๆนะเข้ามาแก้ไขนะครับ ว่าการทำ EA ในครั้งนี้มันถูกต้องหรือไม่ ที่กำลังทำอยู่นี้
การดำเนินการนี่มันเกิดจากโครงการไหนหน่วยงานไหน
เกิดดำเนินการนี้มันเกิดจากพี่น้อง ชุมชนนะครับ เป็นตัวที่ส่งสื่อลองมาถึงผมนะครับ ว่ามีการที่จะสร้างโรงงาน RDF เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อน หาวิธีแบบไหนที่จะแก้ไขแบบไหนหาทางออกครับ
ชอบป่า
คือหม้อป่านี่มีการประชุมเสวนาขนาดใหญ่ นะครับ ชาวบ้านไปรวมกันแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีเพราะว่ามีการประชุมย่อยเหมือนอธิบายข้อดีเท่านั้นเอง และไอ้ที่จะขอเสียงจากชาวบ้านเนี่ยเห็นดีเห็นชอบไม่มีครับลักษณะนี้ไม่มี คนตำบลป่าไร่เราอยากเห็นภาพใหญ่ของตำบลป่าไร่ว่า ลงประชามตินี่ชาวบ้านเขาเห็นจริงด้วยไหม ครับต้องขนาดใหญ่ นะครับในการทำเวทีเนี่ยอยากให้หน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ว่าไม่ใช่จะเป็นมูลที่สิ่งแวดล้อมก็ดี หรือหน่วยภาครัฐลงมาดูแลหน่อย
ที่บอกว่าชาวบ้านถูกหลอกนี่ถูกหลอกยังไงครับ
ก็คือการถูกหลอกนี่ก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ย เราให้เป็นโรงงานกรีนนะครับเราไม่ใช่ให้ทำโรงงานขยะ ตั้งแต่แรกแล้วเราถูกหลอกมาตลอดนะครับก็อยากจะให้มีหน่วยงานเนี่ยเข้าจริงจังสักหน่อยหนึ่งเข้ามาดูแล